สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok two home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผม วันนี้มากับตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฝั่งของซาวนะครับ Ceflar M สองหนึ่งหนึ่งเก้า เป็นอีกตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ จากที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับนี่คือลักษณะกล่องของเขาเรามาดูตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับ นี่คือลักษณะของเขาตัวภาพก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับข้างๆกล่องเขาจะให้เห็นชัดๆนะฮะลักษณะสินค้าเป็นอย่างไร ข้างๆตรงนี้เขาก็จะบอกวิธีการใช้นะครับ สามารถต่อไมโครโฟนได้นะฮะ และสามารถเปิดเพลงได้ มีรีโมทให้นะครับ และด้านล่างเขาบอกว่าสามารถต่อ เอส ดี card ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ในตระกูลของ เอ็ม สอง ต่างๆของเขาเนี่ยนะครับ Kevlar จะมีหลายตัวมากๆเลยก็ไปดูกันได้ ผมทำรีวิวไว้หลายตัวมากๆสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่คือรายละเอียดลึกๆนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับ Ceflar M สองหนึ่งหนึ่งเก้า นี่นะฮะ จะเป็นรายละเอียดเชิงลึกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคลื่นเสียงหรืออะไรต่างๆนะครับ น้ำหนักขนาด เดี๋ยวเราไปดูในตัวสินค้ากันดีกว่าว่าจะเจ๋งขนาดไหนเชิญชมเลยครับ ฮ่าฮ่าตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า Ceflar M สองหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับผมนี่ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นี่คือตัวสินค้าของเขาสวยงามใช่ไหมฮะตอนนี้ที่ผมเห็นผมรู้สึกว่ามันตระการตาเหลือเกินนะครับ รู้สึกความเงาถึงความเงาของหน้าปัดแผงหน้าปัด และนี่คือสิ่งที่เขามีมาให้นะครับ จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แถมแจ็ค อาร์ ซี เอ ให้อีกหนึ่งเส้นเพื่อในการต่อนะครับสำหรับ เอาพุตไปยังอุปกรณ์ที่จะต่อเข้ามานะครับ แล้วก็มีรีโมทให้ในการกดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของหน้าปัดให้ฟังนะครับ หน้าปัดตรงนี้นะครับ และตัวลำโพงสองข้างนี้สองข้างนี้คือลำโพงกลางแหลมก็คือเสียงกลางและเสียงแหลมนะครับ เพื่อที่จะได้รับย่านที่ครบมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวใหญ่นี้จะเป็นซับวูฟเฟอร์นะครับ เป็นเสียงเบสออกมาทั้งหมด และในส่วนตรงนี้หน้าปัดนะฮะ แต่ละปุ่มก็จะต่างกันไปนะครับ ปุ่มแรกใหญ่ๆเลยตัวนี้คือ volume นะครับ volume ก็คือการปรับเสียงนั่นเองดังเบาปรับที่ตัวนี้นะฮะ ในส่วนของไมค์ volume ตัวนี้นะครับ ไมค์ volume ก็คือการต่อไมค์ตรงนี้ซึ่งจะมาเชื่อมกันถ้าต่อไมค์เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นปุ่มนี้ในการปรับ volume ของไมค์ให้ดังขนาดไหนในตัวลำโพงตัวนี้นะฮะ ในส่วนของ Echo ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะคล้ายๆ reverb เสียงก้องใหญ่ๆนะครับ เสียงแบบใหญ่ๆ เหมือนอยู่ในโรงงานอะไรอย่างนี้ ร้องเพลงในโรงงานอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ และส่วนตรงนี้จะเป็นเสียงเบสนะครับ เพื่อให้เกิดความกระหึ่มและหนักแน่นของตัวสิ่งที่ทุกคนจะเปิดฟังนั่นเอง ส่วนตรงนี้จะเป็นเสียงแหลมครับ เพื่อทำให้เสียงชัดมากขึ้น และตัวนี้จะเป็นรูที่จะระบายความกระหึ่มออกมานั่นเองนะครับ และส่วนตรงนี้หน้าปัดจะใส่ เอส ดี card ได้ ยู เอส บี ได้ และจะเป็นส่วนของการกด pause กด play และการเปลี่ยนโหมดต่างๆ จะอยู่ส่วนหน้าปัดตรงนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมพูดมาเยอะแล้วเราไปฟังเสียงของมันดีกว่าว่าเสียงมันจะกระหึ่มขนาดไหน เชิญเลยครับฮ่าฮ่าตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของการฟังเสียงกันแล้วนะครับ เรามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ เริ่มจากการเพิ่ม volume นะครับ เพิ่ม volume ของตัวนี้ขึ้นเนี่ยเห็นไฟไหมฮะ หน้าปัดสุดยอดมากๆเลย เพิ่ม volume ก่อนนะครับ เปิดเพลงจากสมาร์ทโฟนนะฮะ เอามาไว้ที่ตรงกลางพอดีนะครับ เที่ยงคืนพอดี เพิ่มเสียงแหลมขึ้นนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ แล้วผมเพิ่มเสียงเบสนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ สุดยอดนะครับ นี่คือเสียงของเขานะครับ ผมสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้จัดกันไปได้เลยในเว็บ ok to home dot com นะครับกำลังวัตต์ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ผมฟังเสียงกันไปแล้วเมื่อกี้นะครับกำลังวัตต์ก็ประมาณนี้คลื่นความถี่นะครับ frequency อยู่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ก็เป็นคลื่นที่พอดีนะครับ พอดีพอดีการรับเสียงการส่งเสียงออกมาที่ทุกคนได้ยินก็จะประมาณนี้นะครับ ผมใครที่อยากจะได้ยินแบบจอๆจัดไปเลย เอาไปฟังที่บ้านให้หนำใจนะครับ สั่งกันได้ในเว็บ ok to home dot com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook แล้วก็หลายเช่นเดียวกันนะครับ Instagram แวะเข้ามาคุยกันได้ ผมแปะลิงก์ไว้ทั้งหมดแล้วด้านล่างนะฮะ และช่องทางการชำระเงินนะครับ มีให้เลือกหลายช่องทางมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นชำระเงินปลายทางบัตรเครดิต หรือว่าจะเป็น wallet นะครับ เลือกได้เต็มที่เลย เอาที่ทุกคนสบายใจเลือกตัวไหนที่มันสะดวกกับตัวเองจัดไปนะครับผม สุดท้ายอย่าลืมเหมือนเดิม อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณมากครับ